สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลุงเรื่องรวยเจอได้ กับพอลี่นะครับในคนสุดท้าย ต้องการเน้นล่างหางเดียวนะครับ สลากได้เป็นร้อยใบงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่ ได้ล่างแค่ไหนก็ตามไป ฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลในกับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียงให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพอลลี่นะคะพอลลี่บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเพิ่นเน้นล่างนะคะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วข้างล่างหางเดียวร้อยใบนะคะลอตเตอรี่ร้อยใบจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อ้าว <laughs> รวยเปิดตะโดนแล้วพอลลี่สวัสดีค่ะ
เอาครับ คร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้หนึ่งรักเปิดกล้องเนาะ
ย่าน
โอ้เพื่อนกันยุบไปแหง
ไม่ มาย่านใดก็เป็นจังซี่ล่ะมีแต่เฮียแต่หยังขากับเพื่อน
เอามื้อนี้คือว่าบ่ได้ตัดผมแล้วไปเฮ็ดหยังมาคือเหี่ยแตกเหี่ยแตนแปลงผักบ่ค่ะ
เฮ็ดสวนผักครับเพิ่นบ่ให้ว่างได้เพราะว่าได้ผัวผู้เดียวมาใส่คุ้มค่าคักแท้
อืม
โอ้
เนาะ
ย
มันตายอีกก็บ่ได้อีกเดียวเบิ่งส่งก็ได้โอ้ย
เฮ้ยแม่นบ่เนาะว่าเพิ่นว่าป๋ายามใดเอายามนั้นบ่ ขายหมดแล้วปลูกไม้เฮ็ดแบบนี้ประจำมันบ่ค่ะผัก
ครับกำลังทดสอบอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ทดสอบบอก คนอื่นนำว่าดินเก่าของเฮาสามารถปลูกได้จังไดปลูกได้จังได แต่คนเคยถามดูอยู่ว่าปลูกเฮ็ดจังไดเนาะ
เอฟ ซี ถามว่าอั่นพอลี่ปลูกผักเฮ็ดแบบใดแปลงผักคือตรงดีคืองามแท้เฮ็ดแบบใดคือตรงดีที่แรกหนูนึกว่าหนูนึกว่าเป็นก้อนอิฐบ่แม่นไปเบิ่งคักๆแล้วบ่แม่นอิฐเลย
อ๋อบ่ยากเลยครับ บ่แม่น
ปั้นดินขึ้น
ครับ
ปั้นจั่งใดคือว่าตรงดีอะ
เฮ็ดคือจั่งเขาอันเฮ็ดกันแต่หน้ายามมันเขาเฮ็ดนานี่ล่ะ
ตรงดีให้
ยามดินมันชื้นเฮาก็เอาดินเปียกมาเฮาก็เหยียบใส่
อืม
แต่ว่าไอ้ที่มันได้ดีจักหน่อยนี่เมียคุ้ม ลำพังเจ้าของข้านเติบจักหน่อยอยู่
เออเนี่ยคุ้มมันก็เลยได้ดี
อืม
เมียคุ้มเมียค่อยว่าเคล็ดลับ
นั่นแล้วได้เมียเด็กน้อยเนาะก็เลยเป็นซั่นล่ะเมีย
เอาอันต้นคะน้าบ่หรือต้นนี้อย่าง
ไอ้ผักสลัดครับ
บ่อันนั้นไหม
โอกะหล่ำครับ
แบ่ง กะหล่ำบ่ปลูกกะหล่ำอีก
ครับ
กะหล่ำนาแรกนี่มันสิห่อบ่
เอาปลูกกะหล่ำยามฮ้อนมันก็ห่ออยู่บ่
ปูแปลงเดียวทดสอบคนอื่นเมืองครับครับ
อยากทดสอบมันบ่ค่ะ
โอ้ปลูกกะหล่ำยามฮ้อนให้คนเบิ่งว่า
ทดสอบ
อยากลองว่ามันห่อหรือ
มันสิห่อบ่ห่อ
ครับ
บ่ห่อ
ห่อบ่ห่อก็สิได้กินลองเบิ่งบัดนี้ล่ะ
ที่ได้ ที่ได้หูจักวิธี
ครับ
เฮามาถ่ายคลิปดูๆแล้วเฮาก็ต้องพิสูจน์
อยากรู้จักวิธีเอาชนะ
เพราะว่าเวลาคนถามเลยบอกคนอื่นนำ
อืม
ค่ะ
ยังปันความรู้อีก
เอาเว้าเรื่องเลขได้บ่นี่
ครับ
ฝันบ่โค้งสุดท้ายนี่ฝันบ่ค่ะ
ถามเลยถามเลยตอบได้เลย ยังบ่ทันฝันเลยครับ
คลิปแรกบ่ได้มาถามด้วยตัวเองนะรวยมาตาม
มันฝันอยู่แต่ว่ามันจำบ่ได้มันแค่เลื่อนล่างอยู่มัน
เรา
นอนเดึกแน่
เว้าแบบตัดบทงวดนี้สิลงทุนตัวใด
งวดนี้ลงทุนศูนย์เจ็ดครับ
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดล่าง
มักศูนย์เจ็ดล่าง
ครับเพราะว่าฝันเห็นกับคนใหญ่คนโตกับฝันเห็นผู้มีชื่อเสียง
อืม
น้ำหมักสุดเจ็ดแล้ว
สิซื้อห้างเดียวนี่บ่พ่อ
ทั้งไตเลยนี่
ทางใต้แล้วนี่
ล่างบ่เนี่ย
ครับ
ล่าง
ล่างที่เขียนไว้ต่ำๆที่นะสิมีอีกบ่ล่างเนี่ย
บ่มีนะล่างก็สิบ่มี
ศูนย์เจ็ดหางเดียวนี่บ่
ครับ
แหมวัน
โอ้ ล่างหางเดียวศูนย์เจ็ด
ทั้งเทิงเนี่ยพ่อ
ทั้งเทิงนี้ฝันเห็นนั่นรอสิบเลยซื้อสิบ
อืม
มีสิบกับอายุเพิ่นอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองปี
มีหนึ่งศูนย์กับเจ็ดสอง
ครับ
หนึ่งศูนย์กับเจ็ดสอง
ฝันเห็นลอดสิบ
ฝันเห็นรอสิบกับแอดคารา
ก็เลยเป็นบนโอ้แยกบนแยกล่างให้พี่น้อง
ศูนย์ กับเจ็ดสอง
ล่างแล้วนะ
บนเนี่ยคืออันเจ้าอยู่หัวเนาะเพิ่นก็ต้องอยู่บนอยู่แล้ว
อืมเป็นก็ต้องอยู่บนมันบ่
แอดคาราบาวเป็นคนมีชื่อเสียงทั่วแผ่นดินคืออาจจะอยู่ต่ำกว่าเพิ่น
สูงเนาะ อืม
ก็เลยเอามาเป็นเลขล่าง
ครับ
แรงฟันทั้งคนตัวเก่าเลยเพราะว่า
แม่น
มันมีปัดเติม
ถ้าถ้าเป็นเลขสามตัวนี่ในพ่อพ่อฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นเลขสามตัวบ่ได้เป็นเก้าหนึ่งศูนย์บ่ค่ะ
ฝันมันจำบ่ได้ บ่ครับ
อ๋อพ่อบ่ได้ตีแบบนั้นตีแค่สองตัว
บ่บ่บ่ได้ตีแบบ ครับ
อืมฝันบ่หลาย
ตี ตีแบบนี้เลย
ครับ
สรุปว่าโค้งสุดท้ายก็ยังยืนยันอยู่ว่าข้างล่างให้หางเดียวคือศูนย์เจ็ดข้างบนให้เจ็ดสองกับหนึ่งศูนย์ซื้อไว้ไปค่ะลอตเตอรี่ได้จักใบแล้ว
หาซื้อเลขตัวนี้แล้ว ซื้อแล้วครับซื้อแล้ว
ลอตเตอรี่ได้หลายที่สุดคือตัวใด
ลอตเตอรี่สั่งเขาไอ้ศูนย์เจ็ด
สมพ่อศูนย์เจ็ดหนูไปหาบ่ได้
สั่งเอามีเท่าใดเอาไป
เพราะว่ามีเท่าใดพอเอาหมดเลย
มีเท่าใดเอา
เอาหมดเลย
สมมุติว่าได้พ่อร้อยใบพ่อศูนย์เจ็ดนี่
สั่งเขาแล้วก็สิประมาณอาจจะพุ่นละ
เออ
เกือบร้อย
แหม
พี่น้อง
หืม
พูดไปพูดมาพูดความจริงพ่อลีบอกว่าศูนย์เจ็ดได้เกือบร้อยใบ
ลอตเตอรี่อะ
ล่าง
ได้เกือบร้อยใบสร้างว่าที่หาเนี่ยพอยังเห็น
ประมาณ
คำพ่อหนูไปหามันบ่มีมันเหมือนย้อนพ่อลีนี่เป็นผู้เอาก้อนแม่นบ่น่ะ
ตกที่เอา
อืมบ่
รวย
แม่นแม่นอยู่
แม่นดอกโอ้ยคนพิมพ์ออกมาหลายคือหยัง
หนูเอาเขตเฮานี่แม่ค่ะ
ไม่บ่แม่นที่มีจำกัดดิ
แต่ว่าบ่มีศูนย์เจ็ดเลย
เขตเฮาบ่มีเด้อค่ะอืม
อ๋อลอยไปเอาเจ็ดแล้ว
พอลี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสร้างไว้มีเท่าใดเอาเบิดได้เกือบร้อยใบคือศูนย์เจ็ดล่าง
ที่ แปด
สั่งแม่ค้าพ่อค้ามาให้หมู่บ้านมาสองคน
อ๋อ
เอามาส่ง
บ้านเขาเจ้าก็มาส่งให้
ครับ
เอามาส่งมือละสองคนสองคน
ได้ไหมพี่น้องบอลี่ซื้อร้อยใบนะพี่น้อง
ซุมบ่ทันซุมไปหาเอานำผู้อื่นมาก็บ่ทันได้มาอยู่ตรงนี้
อื
ร้อยใบ
ศูนย์เจ็ดนี่ซื้อแล้วร้อยใบ
ร้อยใบคือศูนย์เจ็ด
มาหักแน่เนาะ
นะ
พ่อสรุปว่าเลขอยู่ในนี้พ่อมั่นใจลางหลายก็บนแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับมันใจล่างหลายคนอยู่
งวดนี้จะเอาที่แปลงนี้คือศูนย์เจ็ดนี่บ่
ผมว่าเอาปานนั่นนะครับ
แหม่
โอ้
ขนาดลอตเตอรี่ร้อยใบนะพี่น้อง
เน้นเลยเนาะเดี๋ยวลืมเน้นไหนกันเลย
ลอตเตอรี่ร้อยใบ
เน้นนี่ละเน้นภูเก็ตนี่เราเลย
เราเอกชนสิซ้ำใดบ่นี่เอาเจ้าคิดเบิ่ง
เอา เน้นเลยนะพี่น้องน้องวงเลย
เอา
วงบางใหญ่เลยมารวยก่อน
มื้อเช้านี่ไล่สดมามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่าโอ้เบอร์โทรข่อยเฮงคืองามแท้ว่าซั่น ศูนย์เจ็ดศูนย์ลงท้ายเนาะ เขาเจ้าว่าบ่แม่นใบเลขให้ เอฟ ซี บ่เนาะ
มึงเด้ อ ลอตเตอรี่ร้อยใบ
นี่บ่เราคนซื้อลอยไป
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เว้าหลายฝันเที่ยเดียวแล้วก็บ่ฝันแล้วก็สั่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่มีเท่าใดเอามาหมด คนขายก็เอามาส่งทุกมื้อทุกมื้อมื้อละสองคนสามคนเดี๋ยวนี้ได้เป็นร้อยใบแล้วคือศูนย์เจ็ด
ถ้าผู้ใดได้ศูนย์เจ็ดเพิ่นสิเอามาส่งเลยเนาะ
คันคันผู้ใดมีอยู่นี่ก็สิเอานำคือกัน
เอาโต เอาว่า
มันก็บ่มีแล้วทำมาได้
พ่อเว้าเว้าอยู่นี่โตกลับพ่อบ่ได้ซื้อเลยบ่ค่ะ
มีแต่สิได้เอามาปั่นกันแล้วบัดนี้
บ่ซื้อตัวกลับครับ
แม
เดียว่อีกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมได้ซื้อให้เด้อตัวกลับ
อ่า
อันนี้แต่อันนั้นก็ถือถือว่าโซ่ของพญาเฮงไป
อืมอืมอืม
ผมสิซื้อไว้อยู่ตัวกลับ
ถ้าออกตัวนี้ที่แปลงนี้จะเป็นของพ่อลีนะคะ เนี่ยค่ะ
แปลงข้างหลังเพิ่นนี่เด้อครับเด้อ
แปลงข้างหลังพ่อลีนี่ผู้คนอยากให้พ่อลีเป็นเจ้าของอยากให้พ่อลีได้
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็
พ่อลีมาซื้อเลขว่าซื้อหลายตัวซื้อน้อยๆเอานักๆค่ะค่ะ
มีเรื่องมีเล่า มีเรื่องมีเล่ากันอยู่กับที่หม่องนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าอั่น อันบ่ฮู้ว่าคันแม่นจังอัน เข้าแม่นจังอันของบ้านพ่อใหญ่เฮงเขาสิให้คนไปสวด สวดถอดบ้านเจ้าของบ่
นี่ไปสู่ถอดซักดิ
สวดถอดบ้านเจ้าของ
อืม
สิเอาผ้าหยังมาสวดถอดบ้านข่อยนี่
เอา
โอ้ยไม่ค่อยจาตีโลดเลยเนาะ อืมมาบ่ได้
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพอลี่นะครับ ในของสุดท้าย สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอลี่ในของสุดท้าย เน้นล่างหางเดียว สลาก ได้ร้อยใบ วันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อกาได้เลขศูนย์เจ็ด ล่างนะครับ เน้นฮะศูนย์เจ็ดเลยนะครับล่าง ส่วนเลขบนก็มีเจ็ดสอง กับหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ไปครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับถ้าเราพ้นในคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ